มีเงินร้อยล้านพันล้านในท่านตาท่านใจเด้อลูกสิขอเบิกเงินเบิกโชคเบิกทรัพย์ปู่ย่าตายายทุกคน
วันนี้หันตึมดอก
ก็ใครมาให้ ลูกเต่าเคยเป็นมีบุญเก่ากะให้สร้างสมมา เป็นจังไดเนาะโชคเบิกทรัพย์เด้อลูกขอเงินขอทองเด้อบัด
ก็สิ
ให้เบิกโชคเบิกทรัพย์ตั้งแต่มื้อนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ก็ขอ เต่า เมืองบ้านเมืองเมืองบ้านเฮาบ้านสิขาวัฒนารามบ้านส่งเด้ออยู่หุ่งเฮืองเรื่องเหลื่อมขึ้นมาเด้อมามาคำมาคูน ทิพปันซาหามาลือวันนี้บันคำบัน
ก็อาจารย์เนี่ย เออยังไม่ยังไม่ยังอยู่ เปิด เปิดกล้องคนนี้จะหลายเลย
คำคูณระดับขึ้นมานี่ก็ได้ ดีแล้วดีแล้ว
ได้ไกล
อุ้ยไว้ห้าสามหนึ่งเห็นไหม
ผู้ใดหาสามหนึ่งเอาเลย
คนเต็ม
เสาเนี่ยเอาแต่เสาคนตึมแล้ว
ดวงไงดวงมา ผู้ใดเห็นยังอย่าอย่าจะเสียงดังเดี๋ยวมันติดเครื่อง
คำเดียว
ถ้าลูก เคยเป็นลูกเป็นหลานก็คอยให้มา
เบิ่งหลวงเนี่ยนะ
สมปรารถนาเด้อ ลูกตั้งใจไว้ได้
ข้าวมามาข้าวมามันแต่ไม่เห็นตอนค่ำเนี่ย
บอยพระเลย
แต่งตัวกันเลย
นี่เขาเราจุดเทียนจุดเทียนโลกไอ้
จะไปหา
ถูกถูกเลขอยู่ มามามา
ปู่ย่าตายายขอสุขขอลาภ
มาดู
บ้านเฮาเด้อหลวงพ่อใหญ่เอ้ย เบิกหูเบิกตาเบิกผู้แก่ตาทิพย์ให้แก่ลูกแก่เต่าสุขุสุขคน ให้เบิกบานในสถานที่ครอบครัวให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขให้ท่านตาท่านใจที่หนุ่มปรารถนาไว้ก็ขอให้สมหวัง มีบุญ
เนี่ยมันพอตอนเด็กเป็นหน่อย
ญาเด้อ
จำมาเลย
ไม่บ่อยอาจารย์
ขอขอเบอร์ด้วยเบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์บอก
สมบัติปู่ย่าทำให้โชคให้ลาภอีหลีกะให้ร่ำรวยใน อ่านี่ละใส่เสียงใบนี่ละ ลูกกลับบ้านเลย ท่านตาท่านใจเด้อให้แห้งให้รวยเด้อ
ผมยี่นกรุงเทพอะไรอย่าง
เกี่ยวเขาอยู่ไปเหยียบเกี่ยวเขาบอกว่าเวทเลยงูเหลือมจะไปไหน เหยียบเหยียบ
แล้ว
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เขาว่าขานี่ แสดงมาถูกละ ครับ
เรียนไทยเลย
เรื่อง
ไปจุดธูปไปทำความสะอาด ไปซองปากซอง
เลขอะไรก็ซื้อ
แม่นดอก คือเพิ่นสิอยากให้ลูกให้ได้โชคได้ทราบปะล่ะเห็นบ่ขนาด ขนาดเฮาบ่มา
เอาเด็กด้วยครับ
พญานาคมาไว้
เออเพิ่นมาค้ำมาพูดโอ้ย
ตรงไหนเห็นพญานาคกันหนังน้ำเกลือ
ข้าวนี่แหละข้าวอื่น บอกหน้านี่ บอกหน้านี่บอกหน้า
เจ็ดอุ้ยชัด
โอ้ยแล้วอันตรมาลงมาแต่สอบแม่นสบายเลย ไอ้ไข่ก็เพิ่นใส่ลูกน้องไปอันนี้ขึ้นไปเสียงโทรศัพท์
หัวหัวเล่าเด้ลงอาจารย์
ไปเสียงโทรศัพท์
เที่ยงไปเลย
ห้าสาม
อยู่ทั้ง
ไม่ก็จะกำก็เลยไม่อยากบอกเหมือนกัน
แต่ว่ามันขังนี่อาจารย์ลงไปเอาไปอีกนี่ เอ้านี่เดียวผมเห็น
ตอนผมตรงกับไข่นกอยู่ตะกอง
ลูกเต้า มา
ขึ้นมาไหนมาทั้งน้ำด้วย
คนเชื่อว่า อ่าพญานาคเพิ่นมีจริง คือเคยเคยเคยสัมผัสว่าเพิ่นสิมานำสายห้วยเพิ่นสิบอก ก็เหมือนว่าย่าเด้ ยายก็เลยได้มาสร้าง ยายสิเป็นคน บ้านยายสิเป็นคนสร้าง
โอ้ยายเป็นคนเอามาถวาย
แม่น ที่นี่ก็ ก็ถือว่าเพิ่นมีล่ะแต่ ที่ที่ที่ต้นกล้วยออกอะต้นกล้วยออกปีคล้ายๆกับ พญานาคเลยที่ยายก็มาถึง
โอ้
โชคเพิ่นขายมาให้โชคก็เลย
แล้วที่เห็นเห็นงูมาจังสียายเชื่อว่าสิมีโชคมีลาภบ่
ก็ ก็ว่ามันแม่นเด้แต่เพิ่นบางทีเพิ่นสิอาจจะ มาเสริมบารมีให้เฮา คือให้คนมาบ้านเฮาหรือว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภก็ แต่แต่ย่าน่ะยายนั่นเชื่อว่า เพิ่นน่ะ มาให้โชคให้ลาภ เพิ่นสิมาเสริมบารมีบ้านเฮา
มาบ่ต้องเยวิน